เพิ่นบ่ปล่อยให้เฮาอดตายดอกพี่น้องบ่ได้อยากดังบ่ได้อยากเป็นดาราแต่ว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับยายแจ๋วคนเก่าอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ยายแจ๋วสิมาบอกว่าเป็นหยังยายแจ๋วคือ อยากมาเปิดช่อง YouTube เป็นหยังคือชื่อยายแจ๋วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาฟังพร้อมกันเลยเด้อค่ะเด้อ ยายแจ๋วเป็นคนยโสธรโดยกำเนิดชื่อเบญจวรรณแสวงแก้ว เป็นคนยโสธรแล้วก็ ยายแจ๋วมีหลานแล้ว แต่เป็นหยังคือชื่อแจ๋ว มักชื่อแจ๋วแฮงแฮงพี่น้องผู้ใดชื่อแจ๋วยายแจ๋วก็ขอเป็นชื่อยายแจ๋วนำแน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> แล้วเป็นหยังคืออยากมาเปิดเพจเปิด YouTube บ่ค่ะ ข่อยบ่ได้อยากดังบ่ได้อยากเป็นดาราแต่ว่า ข่อยบ่มีปัญญาหาเงินทางอื่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิขายของออนไลน์ก็ขายบ่ได้คือหมู่ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้อง คือฮู้ล่ะบางเทื่อเน็ตยายก็บ่มี สามสี่ มื้อบางเทื่อก็เจ็ดมื้อบ่มีเน็ต ยายสิไปขอขายของออนไลน์ได้จั่งใดเนาะ ปกติแล้วก็ได้เงินนำสามีค่ะ เฮ็ดงานนำกันกับสามีเฮ็ดงานเปิดร้านขายของ ให้กับนักท่องเที่ยวก็ฮู้อยู่ว่าเศรษฐกิจจั่งซี้ สิไปขอเพิ่นจั่งใดก็ฮู้อยู่ก็เห็นอยู่ว่ามันบ่ได้ มันบ่ได้ปีกว่าแล้วพี่น้องตั้งแต่โควิดมานี่ล่ะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะตั้งแต่โควิดมานี่ ครอบครัวยายแจ๋วบ่มีรายได้เข้ามาเลยพี่น้องมีแต่รายจ่ายรายจ่ายตลอดเลยปีกว่าๆแล้วปีกว่าแล้วพี่น้อง ยายแจ๋วก็มีความหวังอีกอย่างหนึ่งพี่น้องคือ <laughs> วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ล่ะ นี่ล่ะ ปกติแล้วยายแจ๋วก็สิวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่ตื่นเช้ามานี่โอ้ยหน้าซื่นตาบานพี่น้องเอ้ยงวกซ้ายงวกขวาหาคนขายหวยพี่น้อง <laughs> คำแรงมาขอตกแต่แซ่ <laughs> หวยกินอีกแล้วว่าซั่น <laughs> นี่แหละยายแจ๋วตลอดประจำทุกทุกงวดเลยพี่น้อง ยายแจ๋วก็เลยคิดว่าเออ เฮ็ด YouTube มันก็การเป็นการเสี่ยงโชคอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บ่ได้เสียเงินเฮาเสียเวลานิดหน่อยตัดต่อคลิป เฮาก็เฮ็ดให้เฮา เฮ็ดให้เฮามีประสบการณ์เฮ็ดให้เฮาได้ประสบการณ์ที่เฮาบ่เคยรู้บ่เคยเห็นบ่เคยได้เฮ็ดเฮาก็ได้เฮ็ดน่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ยายก็เลยว่าเออ ได้ ถ้ามันสิได้ก็ดีถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังถือว่าเฮาได้เก็บสิ่งดีๆที่เฮาตั้งใจเฮ็ดแล้วลงใน YouTube ไว้ นี่ล่ะ เป็นการเป็นการเสี่ยงโชคของยายแจ๋วอีกอย่างหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเลย รอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าอันใดยายแจ๋วสิได้ก่อนหมู่ ร้านถึงร้านน้ำสามียายแจ๋วนี่ยามใดสิมีลูกค้าหลายๆยามใดสิขายของดียามใดสิตั้งโตได้ยายแจ๋วก็สิมีเงินนั่นล่ะ แล้วก็ถ้าลุ้นหวยพี่น้องเทื่อยายแจ๋วถูกรางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องยายแจ๋วก็อยากลุ้นจังซี่ล่ะแล้วก็ลุ้น เงินนำ YouTube นี่ล่ะพี่น้อง มันอาจสิได้หรือมันอาจสิบ่ได้ก็บ่เป็นหยังยายแจ๋ว แต่ว่ายายแจ๋วก็หวังแหละเนาะก็คือซื้อหวยนี่ล่ะก็หวังว่าอยากถูกได้หน่อยได้หลายก็ดีได้เดือนละพันสองพันก็ยังดี พอได้ส่งบ้านทางไทยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยายแจ๋วบ่ได้ส่งทางไทยเลย ยายแจ๋วก็ขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่เป็นห่วงเพิ่น พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วหลานก็ ยังเรียนอยู่ยายแจ๋วเป็นห่วงทางไทยนั่นล่ะส่วนตัวยายแจ๋วนั่น ยายแจ๋วมีกินมีใช้อยู่ กินก็ได้กินอิ่มนอนหลับดีอยู่ เสื้อผ้าหน้าแพรอีหยังที่เฮามีหลายแล้วเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องซื้อตอนนี้ประหยัดเอาพี่น้องก็ซื้อแต่สิ่งที่เฮาจำเป็นสิ่งที่เฮาได้ใช้อยู่ประจำนี่ล่ะ ของใช้ส่วนตัวที่เฮาใช้อยู่ซุมื้อนี่เฮาก็ต้องซื้ออยู่ แนวกินก็บ่อึดบ่อยากดอกเพิ่นบ่ปล่อยให้เฮาอดตายดอกพี่น้องสำหรับ YouTube นี่แม่นได้บ่ได้ยายแจ๋วก็บ่เสียใจพี่น้องเพราะว่ายายแจ๋วคิดว่ายายแจ๋วได้เก็บสิ่งดีๆที่เฮาตั้งใจเฮ็ดไว้ในหั้นแล้วไว้ใน YouTube แล้ว เป็นบ่ได้เฮา ก็บ่เสียใจดอก ยายแจ๋วรู้โตอยู่ว่ายายแจ๋วเฮ็ดบ่ดีเฮ็ด เฮ็ดได้บ่ดียายแจ๋วบ่มีความรู้ในด้านนี้ยายแจ๋วตัดต่ออิหยังก็บ่เป็นบ่มีความรู้บ่มีความสามารถพี่น้องยายแจ๋วรู้อยู่ แต่ว่ายายแจ๋วก็อยากเฮ็ดอยากลอง เทื่อมันโชคดีคือหมู่เพิ่น ก็ดีกว่าซื้อหวยแฮ่งเสียเงินถิ่มเนาะพี่น้องอันนี้เฮาเสียเวลานิดหน่อยตัดต่อคลิป เวลาว่างของเฮาปกติเฮาก็เล่น เคลียร์โทรศัพท์เล่นอยู่แล้วเคลียร์ไปเคลียร์มาไปพ้อแนวเพิ่นขายของ อยากซื้อของอีกเสียเงินอีกแม่นบ่พี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ ยายแจ๋วก็คิดว่าเออลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ สิ่งใดที่เฮาพอเฮ็ดได้ทำได้เฮาก็เฮ็ดไป ยายแจ๋วก็สิพยายามปรับปรุงตัวพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่านี้ยายแจ๋วสิพยายามค้นคว้าหาความรู้ ว่าเฮ็ดแนวใดให้มันดีกว่านี้ตัดต่อแนวใดให้มันดีค่ะ มื้อนี้ก็ฮู้แล้วเนาะค่ะว่าเป็นหยังยายแจ๋วคืออยากมาเฮ็ด YouTube เป็นหยังยายแจ๋วคือชื่อช่องยายแจ๋วยโสธรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ฮู้แล้ว ยายแจ๋วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแจ๋วในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายแจ๋วเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ยายแจ๋วก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ